เห็ด เอาอันใดได้เนี่ยเนาะ เปื่อย เห็ดอยากขึ้นราแล้ว เลือกเอาคักขนาดเลยพี่น้องครับ เห็ดบักหลาย มาบ่ทัน แม่นบ่ทันดอก ฝนมันตกเมื่อคืนนี่ มามื้อนี้เก็บเห็ดเทื่อละกำ วานนี้เก็บเทื่อละดอก โอ้ เสียงฟ้าบ่
เสียงเครื่องบิน
เสียงเครื่องบินว่าซั่น เห็ดได้หลาย ขึ้นราน้อยๆก็ขึ้นรานะพี่น้อง โอ้ ขึ้นราเบิด
เนี่ยดอกน้อยๆก็เสียดายเนาะ ได้บ่ล่ะ อึ๊บ โอ้ ขาไหม อ้วนตุ้นอีก เอาอย่างเอาซ่าเนาะ
หกคัก โอ้ งามงาม นี่พี่น้อง สภาพป่า อยู่สูงพุ้นครับ ลงไปพุ้นเด้ พุ้นทางขึ้นมา ย่างหามาบักไกลพี่น้อง บอกบ่ถืกเด้อครับว่าหม่องใด <laughs> บอกแต่ว่าอยู่โค้งหม่องครับผม พุ้นน่ะ เห็ดขึ้นราขึ้นหยัง โอ้
เห็นไหม นี่น่ะ
โอ้ บ่ได้เลยครับผม ได้หลายขึ้นราเบิด
ทีเลย ปาดโธ่
หมู่เดียว <laughs> โอ้ สะอ่อน
นั่นน่ะ
โอ้
เฮ็ดจั่งใดก็ตาเต็ม
เซาเก็บเอาซื่อเนี่ย
โอ้ เอากระตามาส่งเลยพี่น้อง
มี <laughs> ข้างล่างบนดอกหนึ่ง
โอ้
นี่ โอ้หกครับพี่น้องเลย ดอกจุ่มๆซะ
โอ้
จะอ่อนเห็ด โอ้ มันเกิดเป็นพื้นเป็นพื้นไป พุ่นนะพุ่นนะ <laughs> ตายใส่ โอ้เป็นกระดุมอยู่ นี่กระดุมบักหลายเลย นี่ พูดพูดขึ้นไปพูด โอ้ <laughs> โอ้
โอ้บ่ต้องเบิ่ง
พูดนะ พี่พี่
อ้าว
พูดพูดโอ้ แล้วเก็บไปนี่ก่อน นี่ก็แม่นนี่ หลายคักแท้ อยู่แต่มันหก มันมาหกกับบ่ยัง หมู่เดียวนี่ก็โอ้30-40 ดอก อยู่ใต้หิน นี่
จำได้บ่ล่ะ ปักหมุดไว้นะพี่
<laughs>
กระดุมหน่อยมันหลาย
ดอกยังหน่อยหลายครับ เปื่อยแล้วก็มี สาวไก่สิปักหมุดไว้ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นกระดุมหลาย
นี่มาเอาไป
เอา หมานคักพี่น้องครับผม แต่ดอกงามๆ ดอกจุ่มๆ นี่หลายคัก โอ้ อ่อนดอกเห็ดงามคักพี่น้องครับ จุ่มๆ นะ จะแกงแซ่บอีหลี
โอ้ ขึ้นแกงหวานจ่วยๆ เนาะ
แม่น เลือกเอาดอกน้อยๆ แกงคืนนี่ โอ้ เอาออกมาไหม
เห็ดแห้งโพดหั่น
เป็นสั้น เป็นสั้นเลยวะ โอ้โห
โป่งโด่งโลด
เพิ่นคุ้มไว้เนาะ บ่เห็นดอกข้างล่าง ดอกใหญ่เพิ่นนั่นปกคุ้มไว้ เพิ่นตุ้มบ่ลูกว่ะ คือไก่นี่
ไก่
แม่มันตุ้มบ่ลูก ไงแม่มันขึ้นนี่ซากลากอยู่ว่านี่นะ โอ้ย เห็ดแดงนี่ก็ อุ๊บ นี่มันแข็งอยู่ โอ้ อึ๊บ ได้บ่นี่ เฒ่า <laughs> เฒ่าแล้วครับ
โอ้ย ดอกเฒ่า
อื่นสิเหลือให้เก็บอีกบ่เนาะ เหลือก็สิบ่เป็นหมู่ใหญ่ปานใด
ใช่ละ เต็มมือ
เต็มกำมือ
นอนบ่หลับจังสิเนาะ
<laughs> เฮ็ดให้นอนบ่หลับแล้วติ
น้ำออมๆ เลยล่ะนี่
หลับตาลงเลยขาวจุนพูนนะ
ใส่แล้วก็ตา
เอา ใส่กระยังก็ได้ดอก
โอ้
สามดอกครับ สมๆกลมเฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง เก็บอยู่ทางล่างพุ่นครับ สาวไก่ <laughs> หมานคักหมานคัก มันดอกน้อย มันก็เลยน่าเต็มตานะครับ ดอกน้อย เจ็บมันเจ็บมวน พี่ เห็นบ่ ย่างมาซื่อๆก็พอละ พี่น้องเอ้ย นี่ สามดอก เห็นบ่ สวย ครับ นี่น่าเลยอะ นี่ โอ้ หกเนาะพี่น้อง โอเค เห็ดแดงครึ่ง เห็ดหน้าแหล่ก่อนพี่น้อง อึ๊บ โอ้ โอ้ ไง เห็ดแดง
เห็ดแดงหน่อย ว่ามันออกไง
เห็ดแดงน้ำหมาก เครื่องอุดมสมบูรณ์
อยู่สูงเนาะ
โอ้ มันจะหวานจ่วยๆ
เนาะ
โอ้ เสียงพญาเฒ่าอยู่เถอะ เทิงๆ ทีมงาน
โอ้โห คิดฮอดเด้ มื้อแลงนี่ สิบ่ได้มาไต่เอาซะบ่
อย่าว่าต่อ อย่าว่า บ่าวต๋อมมาหมุนปลาสูงแต่บัดนี้ต่อ แม่นเห็ดบ่
แม่น แม่น เน่าแล้ว
โอ้ หมู่ใหญ่ครับ <coughs> ยามใดสิเซาไข้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เซาก็มาคือเก่านะครับ มักคัก โอ้ย คิดหน่อยย่ำสิบอกพิกัดพี่น้องเด้ บอกว่าถือได้พี่น้อง บ้านโคกม่องวางสิละ <laughs> โคกม่อง โคกม่วงนะครับ ชื่อบ้านนั่นชื่อบ้านโคกม่วงครับ
หลายภู
แต่ว่าภูนี่อ้อมเลย
แม่เขาขึ้นซุ่มเนาะ ขึ้นซุ่ม คิด
ซุ่มว่าหา คิดว่ามัน
เป็นตาออก
มันอยู่ไกลละ คนสิมาบ่ถึงสินะ
แม่นจ้ะ ขึ้นซุ่มจ้ะพี่น้อง
ขึ้นสูง แต่นี่ก็มีคนอยู่เด้ หลายอยู่ สองรถอยู่
พูด
นี่ครับ นี่ โอ้ เบิ่งเนี่ย มันสิบ่สะอ่อนได้จั่งใดพี่น้อง พู้นน่ะ มันเกิด มันบ่ได้เกิดดอกสองดอกเนาะ พู้นน่ะ
โอ้ย
ขอถ่ายรูปจะเข้ากัน
เอ้า โอ้ นี่ก็แม่น
หน่อยๆยังแปดมาอีกอยู่ โอ้ย นี่แหละ เก็บมันเก็บมวนพี่น้อง เก็บมัน มันอันดอกน้อย แกงกะแซ่บ
ของเราเนี่ยนะ
ใต้เห็น บ่เห็น นี่ครับ มันลามลงมาทางล่าง นี่ โอ้ย สามดอก งามๆจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ขาวนะครับผม แตกซะเนาะ มุนซะเนาะ
อยู่ในโขดหินยังเห็นอยู่
เห็นแตง
งาม